เข้า ประสาทที่นิ้วปลายที่เท้าอุ้งเท้าต้อง control ความค้างท่าไว้ ออกเก้า slowly คุณตา control เขาไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะหายใจเข้ายกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นบอลเล็กไป ขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นค่ะ หายใจออกวางลง เคลื่อนบอล ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดีนะคะหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกวางลง งดงามบิดเลยหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกวางลง อ่าอย่างนั้นค่ะคุณตาหายใจเข้ายกขึ้นเยี่ยมอ่า เยี่ยมมากหายใจออกวางลง ไฟหมอเท้าหายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออกวางลง อ่ะคีบบอลมาคีบบอลมาแล้ว พลิกมาเลยอย่างที่อาจารย์สอนมา shoulder square ปิ๊ก ปิ๊กมา ปิ๊ก
ไม่เลย
ปิ๊กเยี่ยมมากคุณตาอย่างนั้นเลยค่ะมันต้องแข็งแรงสิเยี่ยมมากเลยอย่างนั้นเลยค่ะแล้วกลับมายอดเยี่ยมมากประสุได้ครึ่งทางก็เอาครึ่งทาง
โอ้ย ได้แค่นี้อาจารย์แล้วเมื่อย
แล้ววางตัว
เจ็บหลังละ
วางตัวไปศพอาสนะเลยอย่างนั้นเลยค่ะคุณตุ้มค้างท่าไว้นะคะอาจารย์บอกแล้วไงว่าไหวใครทำไหวทำเลย ถูกต้องค่ะคุณตาคุณตาอย่างนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะแข็งแรงขึ้น เยี่ยมถ้าใครไหวๆเลยนะคะต่อไปก็ให้ศพอาสนะ ศพเลยนะคะ ต่อป้า วัน เยี่ยม two three four and five ค่ะ ยกขามาไว้ด้านหน้าแล้ว ขามาคู่กัน จากนั้นหายใจเข้ายื่นขาไปด้านหลัง another side โอเคและ หายใจเข้ายกอก หายใจออกลง เยี่ยม one two เยี่ยม three four and five เราพลิกบิดเลยหายใจเข้ายกอก และหายใจออกลงไป one two three four and กลับหายใจเข้าอีกครั้งยกอกค่ะ และหายใจออกยื่นขาหน้ามาไว้กับยื่นขาหลังมาไว้กับขาหน้า ถ้าจะให้ทำอีกครั้ง
เดี๋ยวมาพักมือก่อน เมื่อยมือ ได้แต่ว่าพักมือก่อนนะ พักมือก่อน
เมื่อยเหรอ
เมื่อยดิมันยกอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่มันยกเฉยๆแล้วมันมีน้ำหนัก
นั่นโอเค อาจารย์จะไม่ให้ repeat นั่งต่อไปเลย
อ่าฮะ
หมายถึงว่าเราเก็บเกี่ยวความแข็งแรงไปก่อนเมื่อไรก็ตามที่เราได้ท่าสวยเราค่อย
อ่าฮะ
ดีไหมคะแบบนี้
ได้ค่ะ
นักเรียนจะได้ไม่เซิงเพราะว่าเรามีท่ารอเราอยู่เยอะโอเค
ใช่
sit down sit on ball เมื่อกี้อาจารย์เห็นแล้วใหม่ๆอาจจะไม่แข็งแรงแต่พอฝึกสักพักมันเริ่ม
ใช่มันยัง มันยังหาแบบจังหวะเออยังไม่ได้
หาสมดุลไม่ได้เพราะว่าเราต้องค่อยๆฝึกไง
ใช่มันต้องแบบเออแบบนี้นะถึงจะ
ยากนะแต่ละอาสนะมันยากยากโอเคนะคะโอเคเราจะหัดยกขา ยกขาซ้ายนะคะหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นไปขาขวา และหายใจ ครั้งที่สองเราจะค้างท่านะคะหายใจเข้ายกขาซ้าย และหายใจ หาสมดุลได้ไหมคะถ้าหาสมดุลไม่ได้
ได้ข้างข้างไม่ได้
ถ้าหาสมดุลไม่ได้จะค้างท่าไม่ได้นะคะโอเคอีกครั้งนะคะหายใจเข้ายกขึ้น
ได้ข้างข้างไม่ได้
และหายใจออก หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น และหายใจออกเราจะค้างท่านะคะหายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสองเห็นที่ปลายนิ้วเท้า นับสาม นับสี่และห้าหยุด หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออก หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกกลาง หายใจเข้าบิดฝาบิดไปทางขวา one two
เอาไป
three four and หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางและ return one two three four and หายใจเข้ากลับมาและหายใจออกวางขาลงไปจากนั้นกลิ้งบอลลงไป ตัวนะคะ เอามือเนี่ยแตะท้ายทอยไม่ต้องประสานถ้าประสานมันได้ไม่สวยเท่าไหร่มันไม่เปิดนะคะตำแหน่งขาเหยียดมา คุณตาทิ้งตัวลงไป หายใจเข้าเข้า ออก หนึ่ง เข้า ออก สอง เข้า ออก สาม เข้า ออก สี่เข้า ออก ห้า เข้า ออก หก เข เข้า ออก เจ็ด เข้า ออก แปด เข้า ออกเก้าโอเค วางมือบนบอลจากนั้นเราจะประสานมือ หายใจเข้าหายใจออก twist ปิดฝาค่ะ เข้า ออก เข้ากับ ออก สอง เข้า ออก สาม เข้า ออก สี่ เข้า ออก ห้า เข้า ออก หก เข้า ออก เจ็ด เข้า ออก แปดหายใจเข้าค่ะหายใจออกมาจากนั้นนะคะวางวางสะโพกลงกับพื้นนะคะแล้วใช้กระดูกสันหลังวางไว้บนบอลเหมือนพิงบอล relax ออก โอเค